วันนี้เรามาทดสอบ ปลั๊ก APC กันนะครับสำหรับ APC Surge Guard Protector นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเฮียตีก็จะทดลองเปิดเพลงนะครับ ซึ่งก็พยายาม สกรีนหาแล้วแหละว่าเพลงไหนหรือช่องไหนน่าจะไม่มีลิขสิทธิ์นะ เราพยายามหาเพลง cover นะครับ โดยอาจารย์นกนามะนาวนะครับ ซึ่ง ถ้าตัว Surge Protection มันทำงานได้ดีนะครับ พี่น้องทุกคน เวลาเสียงดนตรีที่เราได้ยินออกมา มันก็จะไพเราะและไม่มี jitter ในลำโพงนะครับโดยเฉพาะยิ่งลำโพงระดับมืออาชีพอย่าง JBL นะครับ ถ้าเราฟังเสียง ศิลปินร้องเพลงนะครับ อันนี้เฮียตีก็พยายามจะใช้ เพลงของ น้องสาว แล้วก็เพลงของอาจารย์นกนามะนาวในช่องของเรานะครับ เพื่อ ไม่ให้มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราลอง ฟังเพลงน้องสาวเฮียตีที่เป็นศิลปินจากสปป.ลาวร้องเพลงให้ฟังกันดีกว่า แล้วก็ลองมาเทียบกันนะครับ ดูว่านิ่งขนาดไหนนะครับสำหรับเสียงลำโพง DTS 9.1 ตอนนี้เราเปิดเป็นโหมด Home Theater นะครับ นะครับดูนะครับ DTS 9.1 เปิดเรียบร้อยนะครับ เป็น DTS X เลยนะครับ แล้วก็เป็นโหมด Home Theater เลย ซึ่งเป็นโหมดที่ให้พลังเสียงสูงสุดของ Windows 11 ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ อยู่ที่ 9.1.4 Channel นะครับ แล้วก็ลองฟังเพลงกันดูนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ลองฟังเพลงน้องสาวจากฝั่งลาว สักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง คาดว่าน่าจะไม่มีลิขสิทธิ์นะ เพราะว่า ถ้าเป็นของไทยเนี่ยโดนแน่เลยนะ เราจะพยายามหาของเราเองนี่แหละที่ เรียกว่า ไม่น่ามีลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะ ฟัง แล้วเป็นยังไงบ้าง jitter มีไหมอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเฮียตีจะขอ กลับไปที่หน้า dashboard ของช่องนิดหนึ่งนะครับ ก็ มาฟังเพลงของ น้องสาวที่น่ารักจากสปป.ลาวกันเลยนะครับ ก็ คงจะ ให้พี่น้องทุกคนได้ลองรับฟังเสียงร้องของ น้องสาวนะครับ ก็เป็นศิลปินที่ โด่งดังในฝั่งลาวนะครับ แล้วก็เคยเข้ามาทำการแสดงที่ประเทศไทยหลายต่อหลายสถานที่นะครับ ซึ่งเฮียตีเองก็ ชอบเพลงนี้มากนะครับ เป็นเพลงที่เรียกว่า สำหรับน้องสาวโดยเฉพาะแหละเพลงพิเศษของเขาเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของเขา นะครับ เราก็นำมาลงไว้เป็น เรียกว่าเป็น ที่ระลึกนะครับที่ระลึกในช่องของเฮียตี Adventure Channel นะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง เพลงในช่องเฮียตีกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับคลิปรู้สึกว่า
สวัสดีแฟนๆเฮียตี Adventure ทุกท่านนะครับก็มาพบกับเฮียตีอีกครั้งนะครับในวัน
อ้าว นะครับ คาดว่าน่าจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เพลงที่สวรรค์เขตนะครับ
ใบปริญญา ก็คือทงนาพื้นนี้ พ่อแม่พาทำทุกปี ศาสตร์นี้สตาน้องต่ำตากแดดตากฝน
เสียงสุดยอดมากครับ ไม่มี jitter เลย
ต้องทนลำบากกากรรม เฮ็ดนาแต่เช้าจนค่ำสุดละกรรมซ้ำใจ
นี่เจ้าของเสียงร้องครับ
คนจน เป็นสาวสาวนา คุณค่าสั่งต่ำเหลือล้นบ่มีสายใด วังวน เขาบ่สนบ่คิดฝันใฝ่ บ่คือสาวกรุงดาวหุ่งอยู่แดนวิไล เขาขี่เก๋งนอนเฮือนหลัง ใหญ่ ผู้ใด ก็หวังคู่เคียง เคียงหลังน้อยเป็นวิทยาลัย ด้ามจกด้ามไทย
น้องสาวเฮียตีมาแล้วครับ
เคยใส่ แทนด้ามปากกา เสียงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงเมื่อยามนิทรา ก็คือเสียงนกเสียงกา ห้องส่งมาแต่ป่าดง ดอน ใบปริญญา ก็คือทุ่งนาพื้นน้อย ทุกวันกันใจเลื่อนลอย สุดเงาง้อยคอยคนเมตตา
ผ่านเลยครับ
จะมีหรือใด ผู้ชายหวังห่วมวิวาหาเอาสาวสาวบ้านป่าผู้สาวสาวนาคนนี้ ไปเคียง
ใครที่ติครับปลั๊ก APC นะครับ
เคียงหลังน้อยเป็นวิทยาลัย ด้ามจกด้ามไทย เคยใส่แทนด้ามปากกา เสียงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงเมื่อยามนิทรา ก็คือเสียงนกเสียงกา ห้อ ส่งมาแต่ป่าดงดอน ใบปริญญา ก็คือทุ่งนาพื้นน้อย ทุกวันกั้นใจเลื่อนลอย สุดเหงาหงอยคอยคนเมตตา จะมีหรือใด ผู้ชายหวังห่วมวิวา ฮับเอาสาวสาวบ้านป่า ผู้สาวสาวนา คนนี้ ไปเคียง
และนี่ก็คือเป็นผลงานของน้องสาวที่น่ารักของเฮียตี๋จากสปป.ลาวนะครับน้องมุกดาวันสันติพรนะครับขับร้องเพลงผืนนาปริญญาน้องนะครับก็เป็นเพลง ที่บรรยายถึงชีวิตความเป็นจริงของน้องสาวของเฮียตี๋นะครับหลังจากทดลองกับหนึ่งเพลงไปแล้วกับปลั๊ก ATC นะครับจากเพลง จากสปป.ลาวนะครับเราก็ มาฟังกันอีกเพลงหนึ่งนะครับก็พยายามจะใช้เพลง ทางฝั่งสปป.ลาวแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราลองฟังอีก บทเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลง เกี่ยวกับ ธรรมชาติจากฝั่งลาวเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูวิดีโอก่อนนะครับเราก็มี
แฟนๆเฮียตี๋ Adventure ทุกท่านนะครับก็
หลากหลายลีลาครับนอกเหนือจากเกมจากอะไรแล้วนะครับวิดีโอท่องเที่ยวต่างๆนะ เราไปลองฟังอีกผลงานเพลงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพลงจากศิลปินจากฝั่งลาวเช่นเดียวกันนะครับเป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งก็ เขาก็จะเป็นนักร้องอิเล็กโทนซึ่งถือว่าเสียงดีทีเดียวนะครับแล้วก็มี น้ำเสียงไพเราะนะครับสำหรับขับร้องเพลงที่ให้บรรยากาศ ธรรมชาตินะครับต่างๆนานาซึ่งเราก็ได้ คัดสรรมานะครับมาลงไว้ในช่องเฮียตี๋ Adventure Channel ก็เผื่อพี่น้องทุกคนอาจจะเบื่อเรื่องคอมมากก็เปิดฟัง กันเพราะๆนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นสีสันอย่างหนึ่งนะครับให้กับทุกคนลองฟังดูนะครับเพลงก็ จะเป็นแนวลูกทุ่ง บ้านนานะครับเขาเรียกภาษาอีสาน <laughs> บ้านนาเนาะลูกทุ่งบ้านนาแล้วก็จะมี แนวศิลปินก็มีน้องเต๋าภูสินนะครับเป็นรุ่นน้องโรงเรียนเบญจมะนะครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์ นะครับแล้วก็ มีผลงานออกมาหลายอัลบั้มทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟัง ผลงานเพลงเพราะๆอีกเพลงหนึ่งจากสปป.ลาวซึ่งคาดว่าน่าจะไม่เจอปัญหานะ เรื่องลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าโอ้ช่วงนี้ระวังมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาเพลงเพราะๆหลายๆเพลงนะครับลองเปิดฟังดูกับลำโพงกับปลั๊กกรองกระแสไฟฟ้าชุดใหม่ของเรา น่าจะให้ผลลัพธ์ในการฟังเพลงที่ไพเราะกับลำโพงโดยเฉพาะยิ่งคนที่ชอบเสียงระดับ คุณภาพนะครับ DTSX นี่โอ้พลาดไม่ได้เลยต้องมีปลั๊กกรองกระแสเลยแหละเฮียตีว่า ไม่งั้นอาจจะไม่ได้ยินเสียงไพเราะชัดเจนอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นเสียง น้องสาวอีกเพลงหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังอีกเพลงหนึ่งของน้องสาวเฮียตีดีกว่านะ โอเคครับนี่ถ่ายทำกันเองนะครับ สนุกสนานครับ มันก็เป็นการเดินทางไป
ทาง ลุงตีนะครับกับหลานบอยก็มาอยู่ที่วัดพระธาตุอิงฮังนะครับเอาละครับหลานบอยนำเลยลูกไป
หลานชายตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วครับสำหรับหลานวีรชัยสันติพรนะครับ
เราไป ไหว้พระธาตุหน่อยครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
นี่น้องสาวนะครับกำลังจะพาเข้าไปไหว้ พระธาตุข้างในเนาะ
ครับนี่คือทางเข้าพระธาตุอิงฮังนะครับบ้านน้องมุกนะครับ ขออนุญาตนะครับผม <laughs> ครับนี่ก็ เรามีโอกาสได้เดินทางมา
ฝากกันสนุกนะครับ
สักการะพระธาตุนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล วันนี้ก็มากันครบทีมครับสำหรับสวรรค์ทีมของเรา
มีโอกาสก็คิดถึงน้องๆอยากจะข้ามไปเที่ยวนะครับมีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันนะครับโอเค
เอาแม่น้องมุกด้วยนะฮอดนี่ด้วย
ปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยเดี๋ยวจะไปหา
เดี๋ยวเอาไปนั่งไกลๆพระธาตุกันเนาะ
ในบ้านเจอน้องเลย
ไหว้เจ้า โอเค นะครับ
ครับ
เข้าพระธาตุก่อน ก็นั่งข้างหลังอะไรบ้าง
คันธบุรี ที่นี่เป็นที่เกิดนาง สาวทาสอิงหังหัวใจยังว่างบ่มีคู่ครอง ทุกคืนนั้นนะ หัวใจปวดร้าวน้ำตาไหลนองคนบ้านป่าเสานายังน้อง ไผจะลองประคองหัวใจ บุญน้องนำพา ให้มาประจบพบใจ คืนหนึ่งเดือนงานสองเฮายังได้
น้องสาวนะครับ
เที่ยวงานด้วยกัน
นี่ก็
บุญธาตุอิงหังสองเฮาเคียง แสนสุขสีวัน แน่นหนาวลมอายบ่ไหว วันค่ำคืนนั้นหักเข้าสม ปอง ทาดอิงหัง ซื้อยังโด่งดังไปก้อง ทั่วเขตลันซองแลนทองคนทั้งพ้องก็ยังลือสา บนอายและนางสองเฮาต่างตั้งใจสัญญาแม้นสีบดับจนสัวสีว่าปรารถนา ฮักเฮามันคง คันทบุรีศาสตร์นี้อายอย่าลืมลง ส่วนน้องอานงยังคิดพะวงหา สายตั้งต่อ คืนวันผ่านไป นานเพียงใดน้องก็จะรอ มีใจเดียวฮักเดียวตั้งต่อน้องจะรอจนวันสี บาย
สนุกสนานครับ แน่นอนจริงครับ ระบบกรองกระแสไฟนะครับ นี่นะครับ
ทาดอิงหัง ซื้อยังโด่งดังไปก้อง
เสียงสุดยอดครับ
ทั่วเขตลันซองแลนทองคนทั้งพ้องก็ยังลือสา บนอายและนางสองเฮาต่างตั้งใจสัญญาแม้นสีบดับจนสัวสีว่าปรารถนา ฮักเฮามันคง คันทบุรีศาสตร์นี้อายอย่าลืมลง ส่วนน้องอานงยังคิดพะวงหาสายตั้งต่อ คืนวันผ่านไป นานเพียงใดน้องก็จะรอ มีใจเดียวฮักเดียวตั้งต่อน้องจะรอจนวันสี บาย
อ้าวผ่านพ้นไปแล้วครับ เสียงเพลงเพราะๆจากน้องสาวเฮียตี๋สองผลงานเพลง คงจะไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ เพราะคาดว่านะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศสมัยเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ที่ข้ามไปขายน้ำมันที่ฝั่งลาวเนาะแล้วก็เราก็มีโอกาสได้บันทึกภาพ ทัศนียภาพสวยๆจากบ้านน้องสาวนะครับ บ้านท่าอิงหังนะครับ เมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต มาฝากพี่ฝากน้องทุกคนที่ติดตามเฮียตี๋ Adventure Channel แล้วก็นำผลงานเพลงเพราะๆในอดีตของน้องมุกดาวันสันติพรนะครับ มาเปิดให้ทุกคนที่เป็นผู้ติดตามทางฝั่งสปป.ลาวแล้วก็ประเทศไทยนะครับ ได้ฟังพร้อมๆกัน ฉลองปลั๊กลองกระแสใหม่กันหน่อยนะครับ ก็สังเกตดูผ่านไป2เพลงแล้ว เสียงใสไม่มีที่ตินะครับ ไม่มี jitter ให้รำคาญใจ โอเคครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับ APC ปลั๊กนะครับ ถ้าเสียงเพลงยังเนียบขนาดนี้นะ เสียงดนตรีในเกมยิ่งสุดยอดนะครับ เวลาเราเปิดเกมเปิดอะไรนี้น่าจะสุดยอดเลยแหละนะครับ ก็ใครชอบชื่นชอบผลงานเพลงก็ไปฟังได้ใน ช่องเฮียตี๋ Adventure Channel นะครับ ซึ่งมีเยอะแยะนะครับ แล้วก็มี หลายๆเพลงนะครับ ซึ่งเราก็นำมา ลงไว้ให้นะครับ เป็นผลงานเพลงเพราะๆในอดีตนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับสำหรับช่องนี้มีแต่ความสุขครับเฮียตี๋ Adventure Channel นะครับ ถึงจะมียอดไลค์ไม่มาก แต่ก็ทำเรื่อยๆ <laughs> ทำให้ดูเองนี่แหละ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาละครับก็คงจะ ขอเวลาไปทานข้าวเที่ยงกันแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวพบกันใหม่กับเฮียตี๋แล้วก็เรื่องราวสนุกๆทางด้านไอทีครับสวัสดีครับ